ครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชม ท่านผู้ฟัง ที่น่ารักนับถือยินดีต้อนรับ เข้าสู่ช่องหวยเด่น116อีกแล้ว ซึ่งเป็นแนวทาง 1 ตุลาคม โปรดใช้ วิจารณญาณ ในการรับชมรับฟังด้วย เราไป ชมกันเลย ใบนี้ครับกลมเกนุต กลมเกนุต เบ่งปันทันวิ่งบนตัวเดียว5วิ่งบนตัวเดียว5เบ่งปันวิ่ง5ตัวเดียวนะ กลมกินุต วิ่ง5ตัวเดียว ต่อไป ครับผม ครบ10หน่วยบน วันชาย8ตัว ครบ10หน่วยบนวันชาย8ตัว2 3 5 6 7 8 9 0 2 3 5 6 7 8 9 0ก็แบ่งปัน8ตัว แบ่งปัน8ตัวให้ พิจารณา ไปต่อครับผมใบนี้ ครับแบ่งปันแนวทาน เด่นบนตัวเดียว เด่นบนตัวเดียวแบ่งปัน4เบ่งปัน4ตัวเดียวนะ ก็อดีตที่ผ่านมาก็ผ่าน เดี๋ยวท่านใหม่นี้ก็แบ่งปัน4ตัวเดียว ก็ขอบคุณอย่างมาก อดีตที่แล้วแบ่งปัน6นะเดี๋ยวท่านใหม่นี้ก็แบ่งปัน4ตัวเดียว ไปต่อครับผมใบนี้ ใบนี้ครับ หมูหิน หลักหน่วยล่าง ท่านหมูหินแบ่งปันหลายแนวทางหลักหน่วยนะ ใบนี้ครับ0 1 2 4 5 6 7 8 0 1 2 4 5 6 7 8 8ตัวนะ8ตัวนะท่านผู้ชมนะ8ตัว8ตัวให้พิจารณา ต่อไป ครับผมใบนี้หลักร้อยแบบ4ตัว7 8 9 0 7 8 9 0แบ่งปัน4ตัว หลักร้อย แบ่งปัน4ตัวหลักร้อยนะ ไปต่อกระผมใบนี้ แม่10หน่วยล่าง แม่10หน่วยล่าง2 7 4 2 7แล้วก็4 2 7 4แนวทางที่แล้ว056แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งผ่าน2 7 8นะไม่ใช่2 7 4 2 7 8นะ ไปต่อกระผม ท่านนี้ออกคุมจุดเต็นโบน2ตัว6 3 6 5 6 9นะก็ไล่ไปแต่ชุดเน้น6 3 0 5 8 3 6 1 0 3 0 9 6 3 6 0 5 8 3 6 1 0 3 0 9 ต่อไปครับผมใบนี้ครบ3ตัวบนนะครบ3ตัวบน7 8 9 1 4 5 6 7 8 9 1 4 5 6นะท่านผู้ชมนะ ก็ มีหลุดบ้างนะมีหลุดบ้างเนาะ มีผ่านมีหลุดบ้างนะอดีตที่แล้วก็ผ่านแค่ตัวเดียวนะ สรุปแล้วหลุดไปหลุดไปหลุดไป ต่อไป ครับผมใบนี้ แต้มรวม3ตัวบนสูตรที่1ออกคม แต้มรวม3ตัวบนสูตรที่1ออกโคมนะท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะ อดีตผ่านไหมเอ่ย มีหลุดบ้างมีผ่านบ้างเนาะ เดี๋ยวท่านใหม่นี้ครับแบ่งปันแต้ม5 6 7 9 0 1นะ5 6 7 9 0 1ก็แบ่งปัน6ตัวนะ6ตัวนะ แบ่งปัน6ตัวนะท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเอ้ยขอบคุณมาก แบ่งปัน6ตัวไปต่อกันเลยใบนี้ครับ ใบนี้ครับชุด3ตัวบน5 3 8 3 8 6แล้วก็8 3 4 5 3 8 3 8 6 8 3 4 3ชุดนะ แบ่งปัน3ชุด ต่อไป ครับผมใบนี้กลมเกนุษเบ่งปันวิ่งล่าง วิ่ง9ตัวเดียววิ่งตัวเดียว9นะ วิ่ง9ตัวเดียวท่านผู้ชม ท่านใดที่ได้เข้ามาแล้วอย่าลืมนะ เป็นกำลังใจกำลังเจอกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ ต่อไป ครับผมใบนี้เอ้ย ท่านผู้ชม ใบนี้ครับออกโคมอีกแล้วครบ3ตัวบนศุกร์ที่4ท่านออกโคมก็มีหลายสูตร นะมีหลายสูตร ครบ3ตัวนะ สูตรนี้สรุปแล้วผ่านมีหลุดบ้าง ในทันที่แล้วผ่าน4 6นะ แนวทางใหม่นี้ครับผมเบ่งปาน56 56 7 8 2 3 4 5 6 7 8 2 3 4แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน7ตัวนะ7ตัวให้พิจารณา ต่อไปครับปันเบ่งปันแนวทางหลักร้อยนะ57 5 6 7 0 3 5 6 7 0 แล้วก็3แบ่งปัน5ตัวนะแบ่งปัน5ตัว5 6 7 0 3ไปต่อครับผมใบนี้เอ้ยหลักหน่วยล่างหลักหน่วยล่างหมูหิน ก็แบ่งปัน1 0 2 5 9 1 0 2 5แล้วก็9นะ แบ่งปัน5ตัวแบ่งปัน5ตัว ต่อไปครับผมหลักหน่วยล่างอีกหนึ่งสูตรหมูหิน 0 1 2 3 5 8 9 0 1 2 3 5 8 9 7ตัวนะ แบ่งปัน7ตัวให้พิจารณา ต่อไปครับผมใบนี้คู่2ตัว4 2 5 7 4 4 4 6 5 8 5 5 4 7 5 9 4 8 5 3 4 5 5 2 8 4 6 3 5 7 6 4 2 2 5 3ก็ขอบคุณมากจริงๆเลยแนวทางที่แบ่งปัน ต่อไปครับผมหลักหน่วยล่างหลักหน่วยล่าง0 1 3 5 6 8 9 0 1 3 5 6 8 9นะ ก็แบ่งปัน7ตัวแบ่งปัน7ตัวนะ ไปต่อครับผมใบนี้หลักร้อยสิบหน่วยหลักร้อยสิบหน่วย ก็แบ่งปันหลักร้อย27หลัก10 68หลักหน่วย0 2 6 0 2 8 0 7 6 0 7 8 0นะ 4ชุดแบ่งปัน4ชุด ต่อไปครับผมใบนี้ ท่านนี้แบ่งปันทานชุด3ตัวแล้วก็2ตัว059 095คูณ6ประตูนะ คู่2ตัว0509 5059 9095นะ ก็ ขอบคุณอย่างมากครับนะข้อมูลแนวทางที่แบ่งปัน ไปต่อครับผมใบนี้วิ่งล่างตัวเดียว8วิ่ง8ตัวเดียวล่างนะ วิ่ง8ตัวเดียวล่าง กลมเกนุษเจ้าของแนวทางนะ ต่อไปครับผมวิ่งบนแบ่งปันวิ่ง2ตัวเดียววิ่งตัวเดียว2วิ่ง2ตัวเดียว วิ่งตัวเดียว2นะท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง กลมเกนุษ ใบแดง ต่อไปครับผมใบนี้เอกตาเอกตา แนวทาง10บน2 7 2แล้วก็7นะ2 7เนาะ2 7นะท่านผู้ชมอดีตที่แล้ว4 9แนวทางใหม่นี้ก็2 7นะ2 7ขอบคุณอย่างมากครับนะไปต่อครับผมใบนี้ แนวทางหลักร้อยแบบ4ตัวนะ8 9 3 4 8 9 3 4 8 9 3 4หลักร้อยนะหลักร้อย วันชัย เด่นล่าง3ตัว1 2 3 7 1 2 3 7นะท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะ4ตัว แบ่งปัน4ตัวให้พิจารณา ไปต่อครับผมใบนี้เอ้ยดับหลัก10ดับหลัก10 5สูตร ดับ0 4 7ดับ0ดับ4แล้วก็ดับ7ดับ4ตัวนะท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ใบนี้ครับดับหลักสิบ ชูนตัวเดียว4ดับ4ตัวเดียว ดับ4ตัวเดียวนะ ต่อไปครับผมเอกเมืองย่าเอกเมืองย่าหลักหน่วยชูน 9ตัวเดียวเนาะชูน9ตัวเดียว อดีตที่ผ่านมาก็ผ่านนะอดีตที่ผ่านมาก็ผ่าน ต่อไปครับผมใบนี้บ้านไผ่.เมืองพล 1020 1323 1424 1929 8ชุด บ้านไผ่.เมืองพลนะแบ่งปัน8ชุดนะ ต่อไปครับผมใบนี้ แต้มล่างแต้มล่าง แบบ5ตัว61047อดีต ผ่าน อดีตสรุปแล้วก็ผ่าน เดี๋ยวท่านใหม่นี้ก็61407ท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ต่อไปครับ10หน่วยแบบ8ตัว0256 89 8ตัวชูนนะ2สูตรชูน0 2 5 6 8 9นะ10หน่วย2สูตรชูนนะ ไปต่อครับผมใบนี้ครับแนวทางหลัก10หลัก10นะ อาชีพแบ่งปัน1 3 5 7 0 2 4 1 3 5 7 0 2 4 7ตัวนะแบ่งปัน7ตัวแบ่งปัน7ตัวให้พิจารณา ต่อไป ครับผมใบนี้เอ้ยเดี๋ยวทันหลัก10แบ่งปัน1 5 7 8 9 1 5 7 8 9นะอาชีพนะ10หลัก10นะ ขอบคุณมาก ต่อไป ครับผมใบนี้ ท่านผู้ชมคลิปนี้เราคงเจอกันเพียงเท่านี้เนาะพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อไปคลิปนี้ขอบคุณและก็ขอสวัสดีครับผม